เขาคือทูตสวรรค์และมนุษย์คนแรกของโลก เปรียบดั่งบิดาของมนุษย์ทั้งมวล
You like it or not, had their chance to behave better. Now they boil in the pot.
สวัสดีเหล่าชาว Hazbin and Helluva ในวิดีโอนี้เราจะพาไปเปิดแฟ้มประวัติ บิดาของมนุษย์ทั้งมวล Adam Adam นั้นปรากฏตัวครั้งแรกใน Hazbin Hotel ใน EP ที่ 1 เขาปรากฏตัวมาในฐานะหัวหน้าของกลุ่มเทวดาล้างนรก และเป็นมนุษย์คนแรกด้วยเช่นกัน Adam นั้นขึ้นชื่อในเรื่องของความบ้าบิ่น ความกวนบาทาที่ทำให้เหล่าแฟนๆใน Hazbin นั้นพากันหมั่นไส้ได้เลย คำเตือน คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์ ถ้าท่านใดยังไม่สะดวกก็ขอให้ปิดคลิปไปก่อนนะครับ แต่ถ้าท่านใดสะดวกอยู่ก็ขอให้เปิดคลิปนี้ได้และรับชมกันต่อได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกท่าน เชิญรับชมรับฟังกันต่อได้เลยครับ ขอบคุณครับ เมื่อโลกนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมา ทุกคนต่างเข้าใจกันว่ามีเพียง Adam และอีฟ แต่ความจริงแล้วมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นสตรีที่ถูกสร้างให้เทียบเท่ากับผู้ชาย สตรีท่านนั้นมีนามว่าลิลิธ Adam และลิลิธนั้นเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่ถูกสร้างขึ้นบนโลกโดยเหล่าเทวดานั่นเอง ทั้งสองคนนี้ถูกสร้างขึ้นให้มีความเท่าเทียมกัน แต่อย่างไรก็ตาม Adam กลับที่จะต้องการควบคุมลิลิธให้อยู่ภายใต้อำนาจของตน แต่ลิลิธนั้นได้ปฏิเสธตัวของ Adam เหตุการณ์หลังจากนั้น Adam ก็ได้ภรรยาคนใหม่มีนามว่าอีฟ กาลเวลาได้ผ่านไปจนไม่อาจทราบได้ Adam นั้นได้รับการแต่งตั้งจากสวรรค์ให้กลายเป็นทูตสวรรค์ในที่สุด และหลังจากนั้นก็ได้มีการเสนอให้มีการกวาดล้างเหล่าคนบาปในนรก เซล่าเป็นคนอนุมัติให้มีการกวาดล้างคนบาปในนรกในทุกๆปี Adam นั้นจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าของกองทัพเหล่าทูตสวรรค์ และนั่นก็คือประวัติทั้งหมดของ Adam นะครับที่มีเพียงเท่านี้ ชื่อจริงชื่อ Adam เป็นเพศชาย เผ่าพันธุ์เป็นทูตสวรรค์ สถานะตอนนี้เสียชีวิต Adam นั้นนับว่าได้ตายทั้งหมด2ครั้ง ครั้งแรกตอนเป็นมนุษย์ก็คือสาเหตุนั้นไม่อาจทราบได้ การตายครั้งที่2ตอนเป็นทูตสวรรค์ก็คือถูกนิฟตี้แทง ครอบครัวประกอบไปด้วยทูตสวรรค์คือผู้สร้าง อีฟภรรยาคนที่2 มนุษย์ทั้งมวลก็คือลูกหลาน เพื่อนประกอบไปด้วยลูทเป็นร้อยโท ความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก ลิลิธภรรยาคนแรกและภรรยาเก่านั่นเอง ศัตรูประกอบไปด้วยชาลีมอร์นิ่งสตาร์ แว็กกี้ อลาสเตอร์ นิฟตี้ แองเจิลดัส เซอร์เพนเชียส ลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์ ความสัมพันธ์อื่นๆ เซล่าผู้จัดการ เอมิลี่คนรู้จัก และก็เหล่านักฆ่าจากทูตสวรรค์คือลูกสมุนนั่นเอง ส่วนในด้านพลังและความสามารถ พลังเทวทูตและความแข็งแกร่ง ด้วยความที่ว่า Adam นั้นเป็นเทวทูตสวรรค์และรวมไปถึงเป็นหัวหน้ากลุ่มเทวดาด้วย ความแข็งแกร่งนั้นก็ถูกพิสูจน์ได้จากการที่เอาชนะอลาสเตอร์ทำลายเกราะด้วยเพียงแค่หมัดเดียว ยิงลำแสงใส่ทีเดียวตึกโรงแรมนี่กลายเป็นสองซีก เพนเชียสก็กลายเป็นฝุ่น และเอาชนะชาลีในร่างปีศาจได้ เป็นไปได้เลยว่าถ้าตอนนั้นลูซิเฟอร์มาช่วยไม่ทัน ชาลีนั้นอาจจะตายได้เลย ส่วนในด้านความทนทานต่อความเจ็บปวด Adam นั้นถือว่ามีความทนทานมาก ขนาดโดนชาลีใช้ตรีศูนย์แทงยังตอบโต้ได้ทันที รวมไปถึงถูกลูซิเฟอร์ซัดไปขนาดนั้น ยังลุกขึ้นมาพูดต่อได้ถือว่าถึกเอาเรื่องเลยนะครับ ความสามารถในการสร้างประตูมิติ ความสามารถในการเสกสิ่งของจากธาตุอากาศ ความสามารถในการบิน คนให้เสียงพากย์โดย อเล็กซ์ ไบรท์แมน ให้เสียงพากย์ภาษาอังกฤษ คุณกอล์ฟ ณชพล ให้เสียงพากย์ไทย ขอบคุณสำหรับเสียงพากย์ดีๆนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นประวัติ Hazbin Hotel ประเดิมไปก่อนเลย ตัวละครอื่นๆจะตามมาเรื่อยๆนะครับ และก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา ALONGETHER สำหรับวันนี้ พวกเรา ALONGETHER ขอลาไปก่อน เจอกันในประวัติตัวละครคลิปหน้า ทุกท่าน ฝันดีครับ